สวัสดีครับ พบกับเรานะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดล สิบสาม ไร่นะครับ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อ่าและนี่ก็เป็นภาพที่ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ สาม เดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ภาพที่เห็นตอนแรกก็คือเป็นภาพที่ขุดเสร็จ และภาพที่เห็นที่สองนะครับก็คือภาพหลังการขุดได้ สาม เดือนนะครับ และตอนนี้นะครับก็คือเป็นวิดีโอที่ผมถ่ายจากโดรนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันรอบๆเลยว่า สวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ นี่ สาม เดือนนะครับ ถ้าปีหนึ่งนะก็ รับรองว่าเขียวเต็มแปลงสวยงามนะครับ นี่น้ำเต็มบ่อแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันแบบใกล้ๆเลยครับผมนะ ตอนนี้เจ้าของแปลงก็ ลงสิ่งปลูกสร้างแล้วนะครับ ก็คือบ้านนะครับ ก็เวลาขุดเสร็จนี่ก็สามารถที่จะลงบ้านลงกระท่อมลงอะไรได้เลยนะครับสำหรับทีมเราเวลาขุดเสร็จนะครับ ไม่ต้องรอให้ดินแน่นนะครับ เพราะว่าเรามีการ บดอัดในส่วนที่เป็น ที่สร้างบ้านให้นะครับ โดยใช้แมคโครย่ำนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด ตันก็คือบดอัดให้นะครับ ในส่วนตรงนี้โดรนก็จะบินลงมาต่ำนะครับ เพื่อมาดูขอบบ่อเป็นยังไงบ้างนะครับ ทางตลิ่งก็อย่างที่บอกครับ ไม่พังนะครับผมนะ โดนฝนไปแล้วนะครับ ก็เจ้าของที่ห่มฟางนะครับ ตรงนี้เราให้คำแนะนำเลยนะครับว่าห่มฟางยังไงนะครับ ก็มีร่องสวนนะครับ เอาไว้ปลูกต้นมะพร้าวด้วยนะครับนะ ส่วนของหน้าดินนะครับ ที่เห็นหญ้าเกิดเร็วเนี่ย เพราะว่า ทางเราได้มีการเก็บหน้าดินคัดหน้าดินแล้วก็เอาขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ หน้าดินนี่สำคัญนะครับ จะสังเกตได้ว่าหน้าดินหญ้าจะเกิดเร็วนะครับ ส่วนที่ไม่เป็นหน้าดินนะหญ้าจะไม่ค่อยเกิดนะครับ สังเกตเลยนะครับ ถ้าใครขุดบ่อนะครับ นี่เราเข้ามาที่คลองไส้ไก่แล้วนะครับ แล้วก็หลุมขนมครกนะครับ แล้วก็ ค่อยๆหมุนตัวไปนะครับนะ ไปดูว่า รอบๆของคลองไส้ไก่เนี่ย เป็นยังไงบ้างพังหรือเปล่านะครับ ไม่มีจุดพังนะครับผมนะคลองไส้ไก่ก็คือเป็นลักษณะของฟรีฟอร์มนะครับ กว้างอยู่ที่ สาม เมตร สี่ เมตร ห้า เมตร ขึ้นอยู่กับจังหวะส่วนโค้งส่วนเว้านะครับ ลึกตรงนี้อยู่ที่ สอง เมตรนะครับ สอง เมตรเลยนะครับ ก็ท่วมหัวนะครับผมนะ สอง เมตรสำหรับคลองไส้ไก่แปลงนี้นะครับ บรรยากาศนี่เริ่มเป็นธรรมชาติแล้วนะครับ มีน้ำมีอะไรขึ้นมานะครับ บ้านเจ้าของที่ก็หลังใหญ่มากครับผมนะ ลงอะไรเรียบร้อยเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รอแค่มีต้นไม้โตๆนะครับ รับรองแน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ อยากขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์ของเรานะครับ ก็รับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลเลยนะครับ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับ ประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ มีผลงานมากกว่า สองร้อย กว่าแปลงนะครับ เข้าไปดูผลงานได้ที่เพจเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ หรือว่าช่อง YouTube ที่ผม กำลัง ทำให้อยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ สวยงามนะครับผมนะ เป็นอีกหนึ่งแปลงครับที่อยากให้ทุกคนมาชมมาดูกันนะครับ อัปเดตไปนี่คือ สาม เดือนนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าในช่วงของเดือนธันวานะครับ ปี หกห้า นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ฝากผลงานกันด้วยนะครับ กับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ